อ่ะมาครับอย่าท้ออย่าห่ออย่าเหี่ยวครับสวัสดีมิตรรักคอบอลทุกท่านครับต้องบอกว่าสำหรับเมื่อคืนที่ผ่านมาเป็นยังไงกันบ้างครับโอ้โหนะฮะสำหรับวันนี้ต้องบอกได้เลยครับว่ามีมาฝาก3คู่อย่างเช่นเคยเป็นในนามของทีมชาติชุดใหญ่แล้วครับต้องบอกว่าเราหยิบยกในทางด้านของโซนยุโรปครับขึ้นมาพูดคุยครับคู่แรกไปออกสตาร์ทกันที่ฝรั่งเศสเนี่ยฮะพบเจอกันกับในทางด้านของยูเครนต้องบอกได้เลยว่าแม้ว่าผลงาน3นัดหลังสุดเคยเจอกันมาเนี่ยปี 2021 ครับจบที่เสมอกัน 1-1 ครับทั้ง2เกมนะฮะก็จบที่เสมอ 1-1 ทั้ง2เกมเลยในปี 2021 และขยับมาวันที่ 6 เดือน 9 ปี 2025 ครับฝรั่งเศสเอาชนะยูเครนไป2-0 ครับในนัดนั้นต้องบอกว่าฝรั่งเศสเปิดมาเนี่ยกิโลครึ่งครับก็สามารถที่จะสอบผ่านได้และต้องบอกได้เลยว่าสำหรับวันนี้ไม่ใช่งานง่ายสำหรับฝรั่งเศสอย่างแน่นอนครับผมเชื่อเหลือเกินครับว่าสำหรับวันนี้ครับยูเครนจะเป็นฝ่ายเดินเพชรเนื้อฮะเดินเพชรให้ฝรั่งเศสเนี่ยขึ้นเกมยากครับเพราะฉะนั้นครับเหนือสิ่งอื่นใดเลยพาราที่เปิดมาแบบนี้ผมเชื่อว่ายูเครนยันไหวครับเพราะฉะนั้นครับคู่นี้ครับผมมองในทางด้านของยูเครนรักกันครับไม่แพ้ฝรั่งเศสเป็นอย่างน้อยหรืออาจจะแพ้แต่ต้องบอกว่าฝรั่งเศสอาจจะไม่ข้ามในเรื่องของกำแพงที่เปิดมาเพราะฉะนั้นมองที่ยูเครนคู่ที่2ครับไปดูกันเวลาไป 2:45 นาทีเช่นกันครับก็สำหรับในทางด้านของอังกฤษนี่ครับพบเจอกันกับในทางด้านของเซอร์เบียคู่นี้ต้องบอกว่าความพร้อมในทางด้านของอังกฤษเนี่ยค่อนข้างที่จะดีครับแล้วก็ทูเคิลเนี่ยวางมาเนี่ยนะฮะต้องบอกว่าใช้ฮาริเคนยืนหน้าเป้าอยู่แล้วครับนะฮะเรื่องขุนกำลังอังกฤษใส่เต็มนะไม่มีอะไรที่จะต้องไปเปลี่ยนแปลงและต้องบอกได้เลยครับเจอกันมาเมื่อวันที่ 10 เดือน 9 ปี 2025 อังกฤษเอาชนะเซอร์เบียไป 5-0 ครับต้องบอกได้เลยวันนี้เนี่ยแม้ว่าพาราเนี่ยจะเปิดมาเนี่ย1ช่วงตัวเนื้อแต่ผมเชื่อว่า อังกฤษสอบผ่านและสามารถที่จะผ่านในทางด้านของเซอร์เบียได้แบบสบายๆครับเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะไปในทางด้านของอังกฤษไม่ต้องไปคิดมากเนื้อฮะจัดได้เลยครับแล้วก็เชื่อเหลือเกินครับว่าสำหรับวันนี้อังกฤษจะชนะในทางด้านของเซอร์เบียแบบขาดลอยครับ คู่ที่3ครับไปดูในทางด้านของไอร์แลนด์พบเจอกันกับในทางด้านของโปรตุเกสคู่นี้เนี่ยต้องบอกว่าถ้าพูดถึงรูปเกมโปรตุเกสเนี่ยก็ถ้าถามว่าจะหวังพึ่งในทางด้านของโรนัลโดไหมเนี่ยฮะแน่นอนอยู่แล้วครับแล้วเราก็เชื่อเหลือเกินว่าเรื่องของขุนกำลังของโปรตุเกสวันนี้ไม่มีอะไรที่จะต้องเปลี่ยนแปลงเช่นกันเคยเจอกันมาในนัดล่าสุดเนี่ยนะครับวันที่ 12 เดือน 10 ปี 2025 เป็นในทางด้านของโปรตุเกสครับที่เอาชนะในทางด้านของไอร์แลนด์ไป1-0แต่ก่อนหน้านั้นในปี 2024 ที่เจอกันมาชนะไป3ตุงเพราะฉะนั้นครับวันนี้ครับยึดใจครับมองไปที่โปรตุเกสครับบังคับ2ตุงต้องมีให้เห็นและเชื่อว่าจะได้รับชัยชนะครับ3ตัววันนี้เน้นไหนมากที่สุดเดี๋ยวสรุปไว้ให้ครับและใครที่อยากจะได้ชุด3กระสอบ4กระสอบหรือว่า signature ตัวอื่นครับมาเจอกันในโกดังครับถ้าไม่มาตามนัดผมคืนให้แล้วพบเจอกันสำหรับวันนี้ขอให้พี่ๆโชคดีสวัสดีครับ